Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ชัชชาติลุยตรวจแนวเขื่อนกันน้ำท่วม ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ย้ำเจ้าหน้าที่ต้องเฝ้าระวังทุกจุด ดึกดื่นก็ต้องมา อย่าประมาท แจ้งกรุงเทพมหานคร รับมือกรมชลประทานปล่อยน้ำไหวแน่ 27 กรกฎาคม 2565 นายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ตรวจแนวเขื่อนป้องกันน้ำท่วม ริมแม่น้ำเจ้าพระยา โดยลงเรือจากท่าเรือสี่พระยา เขตบางรัก ไปยังสะพานพระราม 3 โดยสำนักการระบายน้ำให้ข้อมูลการดำเนินการ นายชัชชาติกล่าวว่ากรุงเทพมหานครมีแนวเขื่อนกันน้ำ 88 กิโลเมตร เป็นของเอกชน 8 จุด ตรงท่าเรือสี่พระยา ก็เป็นจุดหนึ่งที่น้ำท่วม เวลาน้ำขึ้น เนื่องจากยังเป็นจุดฟันหลอ เพราะเป็นทางเข้าท่าเรือที่มีคนเดินเข้าออก สำหรับแนวฟันหลอตอนนี้มี 23 จุด อยู่ฝั่งพระนคร 14 จุด ฝั่งธนบุรี 9 จุด บางจุดฟันหลออยู่ตรงบ้านพักอาศัย ปัญหาเล็กๆน้อยๆ อาจทำความเสียหายได้เยอะ เพราะเป็นจุดที่น้ำทะลักเข้าไปได้ ดังนั้นตนจึงมอบหมายให้สำนักระบายน้ำรีบวางแผน อย่าประมาท ต้องมีคนเฝ้าระวังแต่ละจุดพร้อม ดึกดื่นก็ต้องมา ปัจจุบันยังมีจุดฟันหลอหลายจุดต้องระวัง ประมาทไม่ได้ ต้องเตรียมพร้อมน้ำอาจทะลักเข้ามาได้ น้ำขึ้นไม่สูงก็จริง แต่น้ำสามารถทะลักเข้ามาได้ ทุกจุดต้องมีคนรับผิดชอบ ช่วงน้ำทะเลหนุน น้ำขึ้นน้ำลง น้ำเหนือไม่ได้กังวลมาก แต่ต้องเตรียมตัวให้พร้อม ประมาทไม่ได้ พื้นที่เอกชนด้วย ทุกคนต้องช่วยกัน เห็นแก่ส่วนรวม นอกจากนี้จะให้สำนักสิ่งแวดล้อม รีบจัดเก็บผักตบชวาโดยเร็ว เนื่องจากมีอยู่ค่อนข้างมาก อาจเป็นปัญหากับการสัญจรของเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาได้ นายวิษณุ ทรัพย์สมพล รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร กล่าวว่า กรุงเทพมหานครเตรียมความพร้อมพร่องน้ำเรียบร้อยแล้ว มีข่าวว่ากรมชลประทานจะปล่อยน้ำเพิ่มมากขึ้น อยู่ที่ 1,250 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ไม่ต้องกังวล ยังอยู่ในความสามารถที่กรุงเทพมหานครรับได้ที่ 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ